คณะเกษตรได้มีการจัดการศูนย์เรียนรู้เกษตรแก้จนขึ้นมานะครับ ทางคณะเกษตรก็มีนโยบายอยู่แล้วในการที่จะทำศูนย์เรียนรู้ให้กับทางเกษตรกรก็เลยมองกันว่าเราลองเซตพื้นที่ประมาณ1ไร่1งานตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ในการที่จะเป็นจุดเรียนรู้อาชีพเกษตรกรรมต่างๆ อุทยานการเกษตร ที่เป็นแหล่งเรียนรู้นี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเราทำอะไรได้บ้างก็จะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับผู้เข้าชมท่านบุคลากรนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจการดำเนินงานของคณะเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ทางคณะเกษตรก็มีเรื่องราวดีๆจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่คณะเกษตรได้มีการจัดการศูนย์เรียนรู้เกษตรแก้จนขึ้นมานะครับ ศูนย์เรียนรู้เกษตรแก้จนก็อยู่ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่เองนะครับตรงอุทยานเกษตรนะครับหรือบริเวณถนนเส้นหน้าฟาร์ม อุทยานการเกษตรที่เป็นแหล่งเรียนรู้นี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเราทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็มีประโยชน์แล้วก็มีผล ในการ สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างไรนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับโครงการการจัดทำศูนย์เรียนรู้เกษตรแก้จนเนี่ยนะครับก็ได้รับความร่วมมือจาก 3-4 หน่วยงานหลักด้วยกันนะครับ หน่วยงานหลักแรกนะฮะก็จะเป็นศูนย์ มูลนิธิมีชัยนะครับหน่วยงานที่2ก็คือส่วนของมูลนิธิปากแหว่งเพดานโบนะครับ ส่วนที่3ส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมี2คณะนะครับก็คือคณะแพทยศาสตร์แล้วก็คณะเกษตรศาสตร์นะครับโดยเริ่มต้นก็ได้มีการพูดคุยกันว่าการเกษตรเนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยนะครับในหลายๆบทบาทนะนอกจากเรื่องของการทำการเกษตรอย่างเดียวนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของการ พัฒนาคุณภาพชีวิตนะฮะโดยเฉพาะทางผู้ปกครองหรือผู้ดูแลผู้ป่วยนะฮะหลายๆท่านก็ ต้องอาศัยโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ย แล้วก็ทางมูลนิธิปากแหว่งเพดานโบเนี่ยนะครับในการพาผู้ป่วยเนี่ยมาดูแลนะครับ ต้องเป็นการติดตามต่อเนื่องและระหว่างนั้นเนี่ยเขาจะทำอย่างไรนะเมื่อมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยก็เลยได้มีการพูดคุยกันกับคณะเกษตรศาสตร์ว่าเอ๊ะถ้าเราทำเป็น ศูนย์เรียนรู้นะครับให้เกษตรกรเหล่านั้นเนี่ยได้มาดูว่า เราสามารถที่จะสรรสร้างอาชีพหลาย ๆ อย่าง เขาเองก็จะได้มีจิตใจที่ไม่เครียดนะครับในการใช้เกษตรเนี่ยเป็นตัวนำเพราะว่าการดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็ค่อนข้างกดดันนะครับ จากนั้นเนี่ยทางคณะเกษตรก็มีนโยบายอยู่แล้วในการที่จะทำศูนย์เรียนรู้ให้กับทางเกษตรกรในด้านอื่น ๆ ด้วยนะครับ ก็เลยมองกันว่าเราลองเซตพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ 1 งานตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ในการที่จะเป็นจุดเรียนรู้อาชีพเกษตรกรรมต่างๆนะครับ ก็เลยได้รับความร่วมมือโดยการร่วมกันลงงบประมาณนะครับแล้วก็คณะเกษตรก็นำเสนอไปที่กรรมการคณะนะฮะให้เห็นชอบในเรื่องของการจัดสรรพื้นที่นะแล้วก็ได้พื้นที่ตรงนี้มานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเรียนรู้ทางด้านการเกษตรที่เน้นเรื่องของการไปเป็นอาชีพได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือบุคคลที่สนใจนะครับหรือว่า นักเรียนนักศึกษานะครับที่อาจจะอยากจบไปแล้วไปทำประกอบอาชีพตัวเองนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ เรามีจุดเรียนรู้ที่สำคัญถึง 7 จุดนะครับ ครอบคลุมหมดเลยทั้งด้านการเลี้ยงสัตว์ทั้งด้าน ประมงสัตว์น้ำนะครับแล้วก็มีเรื่องของทางพืชด้วยนะครับการผลิตผักต่างๆการผลิตเห็ดต่างๆแล้วก็รวมถึงเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆ ครั้งที่มาที่ศูนย์เรียนรู้นี่นะครับก็จะมีคนคอยให้คำปรึกษานะครับคอยชี้แนะแล้วก็ให้แนวทางในการไปดำเนินงานนะจะเริ่มต้นอย่างไรนะผู้ที่สนใจอาจจะมาเป็นรอบๆก็ได้นะครับครั้งนี้อาจจะมาสนใจในเรื่องของ การจัดทำ มะนาวนอกฤดูนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นตัวที่กำลังทำรายได้ค่อนข้างสูงนะครับ หรือว่าเรื่องของการทำเห็ด ATM นะครับเราไม่ต้องทำโรงใหญ่ๆนะครับก็จะมีลักษณะของเป็นตู้คล้ายๆตู้ ATM นะฮะเมื่อไหร่ที่เราต้องการ เห็ดนะฮะก็เปิดประตูเข้าไปแล้วก็ไปเก็บเห็ดออกมาเราก็จะสอนวิธีการวางแผนผลิตนะให้มีความต่อเนื่องเพื่อที่จะได้ส่งตลาดได้อย่างสม่ำเสมอ ในเรื่องของสัตว์น้ำแล้วก็ แมลงกินได้นะครับนี่ก็เป็นทิศทางที่สำคัญนะฮะที่สามารถมาเรียนรู้ได้อนาคตเนี่ยเรื่องของอาหารที่เป็นแหล่งโปรตีนเนี่ยคงหนีไม่พ้นเรื่องแมลงนะฮะแล้วก็มีวิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับที่ให้เป็นอาหารนะฮะที่แหล่งโปรตีนที่สำคัญนะครับจะผลิตอย่างไรและจะดูแลเขาอย่างไรเรื่องของสัตว์น้ำก็เป็นแหล่งโปรตีนสำคัญของคนในภาคอีสานอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการเลี้ยงปลาดุกนะให้ชมกัน นะครับนอกจากนี้ยังมีลักษณะของการจัดการสวนผักในลักษณะที่เป็นลักษณะของเชิง <coughs> การตกแต่งสถานที่ได้ด้วยนะเราเรียกว่าสวนผักดาวล้อมเดือนนะครับในอนาคตเนี่ยการปลูกผักนะครับ ถึงแม้ว่าคนจะชอบใช้ชอบบริโภคผัก ประเภทที่เราเรียกว่าไฮโดรโปนิกนะครับซึ่งเป็นลักษณะของผักที่ ปลูกบนน้ำใช้สารเคมีค่อนข้างมากนะครับการปลูกผักในบนพื้นที่ดินเนี่ยก็จะใช้พื้นที่ค่อนข้างมากคอนเซปต์ใหม่ของเราก็คือการปลูกผัก ในถุงนะครับซึ่งสามารถจัดเก็บแล้วก็ผสมส่วนผสมของดินได้อย่างเหมาะสมนะครับซึ่งเราก็จะมีอาจารย์ทาง ทรัพยากรการเกษตรนะมาช่วยให้คำแนะนำได้ว่าการผสมดินปลูกพืชต่างๆนะที่เป็นลักษณะของพืชผักดาวล้อมเดือนเนี่ยควรจะมีอย่างไรและทำอย่างไรและจัดการอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ในเรื่องของศูนย์เรียนรู้เกษตรแก้จนเนี่ยก็จะเป็นตัวหลักเลยก็คือด้วยวัตถุประสงค์ของเราก็คือว่าให้เป็นพื้นที่นะครับที่ใช้ในการเรียนรู้นะครับแล้วก็ <coughs> เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ มาดูมาชมนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวอย่างแบบอย่างได้โดยที่เราก็มีคนให้คำแนะนำนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย <coughs> จะใช้ประกอบไปเป็นอาชีพได้แล้วนะครับก็เกิดความร่วมมือทางด้านวิชาการนะครับซึ่ง ทาง มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็ต้องการให้เกิดการบูรณาการในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดบริการวิชาการที่ กำลังจะมีการพัฒนานะฮะขยายต่อนะเป็น ส่วนที่มหาวิทยาลัยกำลังผลักดันนั่นคือเรื่องของการเกิด Agro Park หรือว่าอุทยานเกษตรที่มีจุดเรียนรู้อย่างแท้จริงนอกจากเรื่องของการเป็นสวนเกษตรแก้จนแล้ว มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังว่า Agro Park เราเนี่ยนะครับก็จะมีความยิ่งใหญ่แล้วก็มีความ สมบูรณ์นะครับระดับไหนนะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะนอกจากจะเป็นการจุดเรียนรู้เฉยๆเนี่ยก็จะเป็นที่เรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ตัวเกษตรกรด้วยนะครับ ผู้ที่ดูแลที่นี่เนี่ยจะต้องมีการจัดทำบัญชีครัวเรือนนะบัญชีต้นทุนต่างๆเพราะฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามาดูมาเยี่ยมชมที่นี่เนี่ยก็สามารถซักถามข้อมูลได้ว่าต้นทุนเป็นอย่างไรนะฮะและในแต่ละวันเนี่ยต้องมีการใช้ปัจจัยการผลิตมากน้อยแค่ไหนนะและใช้เวลาเท่าไหร่นะถึงจะได้เงินเนี่ย ตอบแทนกลับมาซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญแล้วก็เป็นการสอนให้เกษตรกรทุกท่านนะฮะที่เข้ามาที่นี่ต้องรู้จักการทำบัญชีต้นทุนนะครับแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้รับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์เรียนรู้เกษตรแก้จนอันนี้นะครับก็เป็นจุดเรียนรู้อีกจุดหนึ่งของ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่ ทุกท่านนะครับทุก บุคลากรทุกท่านที่สนใจหรือว่าอาจจะมีเพื่อนฝูงหรือว่า คนที่สนใจทางด้านการเกษตรนะสนใจที่จะเอาทางด้านการเกษตรเนี่ยเป็นตัวพื้นฐานในการแนะนำในการ ทำให้เกิด การพัฒนาทางคุณภาพทางจิตใจนะครับ ทางศูนย์เรียนรู้การเกษตรแก้จนที่นี่นะครับก็ยินดีให้การต้อนรับทุกท่าน และถ้าจะมาเยี่ยมชมกันเป็นหมู่คณะนะครับก็ติดต่อได้ที่อุทยานเกษตรของเราเรามีสำนักงานอยู่นะฮะหรือว่าจะติดต่อโดยตรงมาที่คณะเกษตรศาสตร์ของเราก็ได้นะครับ ในโอกาสนี้ก็คงฝากทุกท่านเอาไว้นะครับว่าการเกษตรไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะสิ่งที่เราเห็นเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีวิธีคิดมีวิธีการจัดการที่ดีเนี่ยก็สามารถใช้ประกอบเป็นอาชีพได้แล้วก็สมกับที่เราจะเป็นครัวของโลกนะครับแล้วก็โดยเฉพาะจุดนี้เนี่ยจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการปลอดสารเคมีนะการจัดการโดยไม่ให้มีผลผลิตออกมาที่มีสารพิษหรือว่าสารเคมีเจือปนเนี่ยนะครับก็มาดูที่นี่ได้เราก็จะเน้นทางด้านนี้นะครับณโอกาสนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟัง และรับชมนะฮะเรื่องของการจัดการศูนย์เรียนรู้เกษตรแก้จนในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากแล้วพบกันในโอกาสต่อไปครับ